สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน ในมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการมาแนะนำกันอีกเช่นเคย ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์เข้าไปไว้ใน Facebook ของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการเพิ่มและลำดับการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของ Facebook บนมือถือของเรากันนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าแรกของ Facebook กันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนู ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นขีดสามขีดนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันไปได้เลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของเมนูนะครับ แล้วให้เราทำการเลือกไปในส่วนของการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ drop down ลงมานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนู ที่เขียนว่าการตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของการตั้งค่าบัญชีกันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเอ่อเมนูข้อมูลส่วนตัวกันได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของของจัดการข้อมูลการติดต่อนะครับ แล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าเพิ่มเบอร์โทรศัพท์กันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่เราจะต้องการที่จะผูกไว้กับ Facebook ของเรากันนะครับ เมื่อเราทำการกรอกเบอร์โทรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกดำเนินการต่อไปได้เลยครับ เมื่อคลิกดำเนินการต่อนะครับ ก็จะมีในส่วนของ sms นะครับ มาที่มือถือเรานะครับ แล้วก็ให้เราเอา sms นะครับ มาจากมือถือนะครับ มากรอกไว้ใน รหัสผ่านตรงนี้นะ รหัสตรงนี้นะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ ยืนยันรหัสรหัส sms กันได้เลยครับ เมื่อเรายืนยันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามาอีกหน้าการจัดการข้อมูลติดต่อนะครับ แล้วในส่วนสำคัญเลยนะครับ ก็ให้เราทำการ เลือกไปยังส่วนของการตั้งค่าข้อความ sms นะครับ เพื่อไม่ให้เสียตังค์ในตอนที่ sms ส่งมากันนะครับ เมื่อ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้เรากลับไปดูในส่วนของการจัดการข้อมูลการติดต่อนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ทำการ เอ่อเพิ่มไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้ ได้ทำการเพิ่มเข้ามาอย่างในหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปการแนะนำวิธีการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ ผูกไว้กับบัญชี Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ